คำว่าพระกรรมฐานพระกรรมฐานก็คือเอาใจอยู่กับกรรมฐานที่เจ้าของมีอยู่นั่นเอง พระกรรมฐานไม่สนใจพระกรรมฐานที่มีอยู่ในเจ้าของเป็นพระกรรมฐานปลอม เราต้องการเป็นพระกรรมฐานปลอมหรือต้องการเป็นพระกรรมฐานจริงอันนี้ก็ให้เลือกเอา ในเมื่อเราเลือกแล้วเราไม่ต้องการของปลอมเราต้องการเป็นพระกรรมฐานจริง ก็ให้เอาใจของเรานี้อยู่กับกรรมฐานของเราให้ยิ่ง ไม่ต้องไปคิดถึงอันนี้เป็นสมถะไหมอันนี้เป็นวิปัสสนาแล้วหรือยัง อันนี้เป็นขณะไปเป็นคณิกะเป็นอุปจาระเป็นอัปปนาแล้วหรือยังไม่ต้องไปคิด ให้อยู่กับกายของเราที่เกิดมาแก่เกิดมาตายอยู่อย่างนี้จนกระทั่งมันย่อมัน ย่อ จนกระทั่ง มันเกิดความรู้ขึ้นมาเรารู้แล้วเห็นแล้วเรารู้ชัดตามความเป็นจริงแล้วนั่น แล้วจะพูดถึงวิปัสสจะพูดถึงสมถะแล้วจึงค่อยพูดพูดถึงวิปัสสนาแล้วจึงค่อยพูดนี่ พูดถึงกนิกะอุปจาระวิปัสสอัปปนาแล้วจึงค่อยพูด ให้มันเห็นชัดทางความเป็นจริงเสียก่อนสมมุติบัญญัติอย่าเพิ่งไปสมมุติบัญญัติจะไปสมมุติบัญญัติทำไมเพราะของจริง ที่เป็น เอาที่เป็นสิ่งที่จะเอามาศึกษาประพฤติปฏิบัติมันมีอยู่แล้วเราจะเอาชื่อ มาศึกษาเอามาพิจารณาเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ให้พากันตั้งใจตลอดไตรมาส3 เดือนนี้ มันจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ไหม มหาสติปัฏฐานนี้ผู้ที่ตั้งใจจริงๆได้สำเร็จมรรคผลไม่เกิน3 วัน 7 วัน 3 ปี 7 ปี มันจริงไหม ศึกษามันจริงศึกษาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสได้ไว้นั้นน่ะจริงหรือไม่จริง แล้วให้เราเป็นผู้ที่ตอบขึ้นมา นี่ผลของการพิสูจน์แล้วมันชัดขึ้นมาเราเป็นผู้ที่ตอบเราเองเพราะผลของการพิสูจน์ของเราแล้วมันชัดว่าจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ให้พากันตั้งใจ พิสูจน์ความจริงที่พระพุทธเจ้าเทศนาไว้ มหาสติปัฏฐานนั่นก็หมายคือกายและใจของเรานี่เอง กายสักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตธรรมสักแต่ว่าจิตธรรมเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ละอย่างที่มีอยู่ในเรานี้ ถ้าหากว่าเราเห็นชัดลงไปแล้วไม่ใช่อะไรสักอย่างสักแต่ว่าไปว่ากันเท่านั้นเอง คำว่ากายก็สักแต่ว่าไปว่าคำว่าจิตก็สักแต่ไปว่า ถ้าหากว่าเราไม่เห็นความจริงของเขาแล้วเราก็ว่ากายแล้วยังเป็นกายของเรา ไม่เห็นจิตชัดแล้วก็ยังว่าจิต เรายังว่าจิตนั่นเป็นเรา จิตไม่ใช่ของเรา จิตสักแต่ว่าจิตจิตจะเป็นของเราได้ยังไง ท่านผู้เห็นจิตของท่านชัดแล้วท่านไม่ใช่จะยึดจิตเอาเป็นตัวเป็นตนท่านเห็นแล้วท่านปล่อยไปตามสภาพเขาเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างนั้น จึงให้พากันใส่ใจจริงจังพิสูจน์ธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นจริงหรือไม่จริง ถ้าหากว่าไม่ตั้งใจพิสูจน์แล้วเรานี่จะเป็นผู้ที่ลูบคลำตลอดไป คำว่าลูบคลำลูบคลำนั่นละ ถ้าคนตาบอดลูบคลำมันจะเห็นอะไร มันไม่ใช่เหมือนคนตาบอดมันเป็น คนตาบอดลูบคลำมันไม่เห็นดอก ใจของเราเห็นความเป็นความจริงใจของเราไม่เห็นชัดตามความเป็นจริงนั่นเหมือนกับใจของเราบอดเพราะใจของเรามืด ความจริงมีอยู่ นี่พระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วพระสาวกท่านรู้แล้ว ว่าความจริงเป็นอย่างนี้ความจริงเป็นอย่างนี้ มีความจริงในเราก็มีอยู่ ที่เราไม่เห็นนั่นก็หมายความว่าใจของเรามืดใจของเราบอด ใจของเรามืดใจของเราบอดพยายามที่จะศึกษา นี่ให้รู้ให้เห็นเข้าในเมื่อรู้เห็นขึ้นมาความเป็นจริงเปิดเผยขึ้นมาแจ้งประจักษ์ในจิตในใจของเราที่มืดบอดมันก็หมดสภาพความมืดบอดในขณะที่เห็นรู้ความจริง ในขณะนั้นทั้งที่ความจริงอันนั้นเขาเป็นความจริงเปิดเผยอยู่ตลอดกาล หาอะไรจะมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในใจของเจ้าของไม่มี นะเข้าก็จะต้องแขวนตะกรุดกันเอาพระกรรมฐานนะเพราะมันหาของขลัง นี่ หาตะกรุดบ้าง หาคาถาอันนั้นอันนี้บ้างหรือว่าหาพระปางนั่นบ้างปางนี้บ้างพระพุทธรูปองค์นั้นองค์นี้ที่ขลังที่ศักดิ์สิทธิ์มาติดย่าม แล้วก็มาแขวนอีกหน่อยจะต้องแขวนคอล่ะ เพราะมันไม่มีความขลังไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรมันก็ต้องหาสิ่งอะไรต่อมีอะไรมาเพื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีอะไรที่จะขลังไม่มีอะไรที่จะศักดิ์สิทธิ์เท่าศีลธรรมที่มีความ ฝึกมีความขัดเกลาดีและดีแล้วนั่นเอง ศีลก็สะอาดสมาธิก็เป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ปัญญาก็เป็นปัญญาที่สะอาดเป็นญาณเป็นปัญญาแท้ปัญญาแท้ ไม่เป็นปัญญาที่เรียกว่ามีสังขารหรือว่ามีสัญญาเข้าไปเจือปนอยู่ในองค์ปัญญานั้น เรียกว่าบริสุทธิ์ เป็นของขลังที่สุด แม้แต่กิเลสตัณหาราคะมันราบคาบมันยอมสยบลงไปในขณะนั้นในเมื่อของขลังปรากฏขึ้นในจิตในใจของเรา ของขลังมันมีอยู่ไม่จำเป็นต้องไปหาของขลังข้างนอกดอก เดี๋ยวนี้พากันตื่นของขลังข้างนอกกันมากๆนะในวงการพระกรรมฐาน ทำไมจึงแสวงหาอย่างนั้นเล่าก็เพราะ ของขลังในใจในเจ้าของมันไม่มี นี่ ไม่ต้องไปพูดดอกของขลังของฉันเยอะของขลังของฉันไม่มีมากเต็มอยู่นี่พุงมันจะระเบิดออกไปแล้วนี่มีแต่ของขลังนั่นน่ะฉันยังต้องการที่ของขลังข้างนอกมาเพิ่มไม่ต้องไปพูดดอก พี่ตื่น ลมแรงแรง ถ้าหากว่าสิ่งภายนอกขลังจริงสิ่งภายนอกศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะพระพุทธเจ้าไม่พูดดอกพุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าคืออะไร ธัมมังสรณังคัจฉามิพระธรรมคืออะไร สังฆังสรณังคัจฉามิพระสงฆ์เจ้าคืออะไร สิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นหรือเป็นพระพุทธเจ้าสิ่งนั้นสิ่งนั้นหรือเป็นธรรม พระธรรมเจ้าสิ่งนั้นสิ่งนั้นหรือเป็นพระสังฆเจ้า ให้มันเข้าถึงพระไตรสรณาคม มันจึงคมมันจึงเฉียบ ไม่เข้าถึงพระไตรสรณาคมแล้วหาข่าวความคมความเฉียบไม่มี กิเลสตัณหามันไม่ใช่จะเอาของที่ไม่มีคมเอาไปตัดเอาไปฟันมันจะขาดไปได้ ได้ยินไหมล่างหลังหรือเปล่า ได้ยินกันอยู่บ่ หลวงพ่อหลวงตาระวังในคู่บาก็ไม่ใช่ของเล่นในยุคนี้สมัยนี้ ได้ยินกันบอก ตั้งใจนี่ ตลอดไตรมาส3 เดือนนี่เราอาจจะเคยจริงจังหรือเราจะไม่เคยจริงจัง จริงจังแต่นั้นมันยังไม่บรรลุเป้าหมายที่เราต้องการ ปีนี้จะเอาให้มันบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการให้ได้ ทุ่มเทลงไปตายช่างหัวมัน คือต้องการพิสูจน์ธรรมพุทธเจ้าตรัสไว้มันจริงหรือไม่จริงสามารถที่จะชำระขัดเกลากิเลสตัณหาให้หลุดให้หมดให้สิ้นจากจิตจากใจได้จริงไหม นี่จะพิสูจน์นี่ข้อปฏิบัตินี่ทุ่มเทลงไปนี่แล้วเราน่ะจะเป็นผู้ตัดสินว่าจริงหรือไม่จริง แล้วเราจะไม่ลูบคลำอีกต่อไปคำว่าลูบคลำลูบคลำศีลพัดศีลพัดเนี่ยมันก็ลูบคลำสิ่งเหล่านี้ล่ะ เกสาเห็นชัดลงไปขณะใด กิเลสตัณหาราคะราบคาบลงไปในขณะนั้น จริงหรือไม่จริงพากันพิสูจน์ ถ้าหากว่าพิสูจน์ในอย่างทุ่มเทเอาชีวิตชีวาเข้าแลกแล้วไม่จริงแล้วให้ มาต่อว่า พระพุทธเจ้าโกหกนี่ ทุ่มเทขนาดนี้เอาชีวิตชีวาเข้าแลกแล้วก็ยังไม่ได้เรื่อง ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าที่ติดตัดไว้ชอบอันนั้นไม่จริงแล้วไม่ชอบ พิสูจน์มันจริงไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีการพิสูจน์กันนี่ละลูกคำพระศาสนา มันก็ไม่เห็นความจริงไม่เห็นความศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นคุณค่าของ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นั่น ละเลยกันละเลยกันละหลวม ผลออกมามันก็ วิกฤตศีลธรรม ศีลก็วิกฤตสมาธิก็วิกฤต ปัญญาก็วิกฤตมรรคผลนิพพานยิ่งวิกฤตวิกฤตในภายในจิตใจของวงการพระกรรมฐาน มันสมัยนี้มันไม่ใช่เศรษฐกิจวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตมันเรื่องเล็ก ศีลธรรมวิกฤตภายในจิตในใจของพระกรรมฐานอันนี้อันตราย แก้วิกฤตทางโลกต้องแก้วิกฤตที่มีอยู่ในจิตในใจของเรานี่ แก้ได้แล้วนี่สบายมากภายนอกไม่ต้อง ภายนอกหายห่วง แก้ข้างในไม่ได้แล้วจะไปแก้ข้างนอกแก้จนตายมันก็ ไม่ได้เรื่องดอกไม่ได้ผล ญาติโยมไม่มีที่พึ่งแล่นหา พระอยู่ตามป่าตามดงตอนตามภูเขาตรงไหนแล่นไปถึงหมด เพราะต้องการที่พึ่ง บางทีพระก็ยังไม่ที่พึ่งยังไม่มีที่พึ่ง พุทธังธัมมังสังฆังก็ยังไม่เด่นชัดในจิตในใจแล้วจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง แล้วก็เอาอันนี้เป็นที่พึ่งซะมักหลอดนี่เอาไป แล้วก็เอาอันนี้สมักกิ่งนี่เอาไปที่พึ่ง มันก็หมดเท่านั้นศาสนา พวกเราไม่เข้มแข็งเราไม่มีดอก ไม่ใช่พูดเข่าก็แค่คำว่าพวกเราพวกไหน อย่าเห็นคุณค่าในทางปริมาณ เห็นคุณค่า ธรรมที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเรานี่ ให้มองเห็นอันนี้มีคุณค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก คำว่าลาภลาภชนิดใดคำว่ายศยศขนาดไหน ไม่มีค่าเท่าศีลธรรม ที่เด่นชัดอยู่ในจิตในใจของเรานี่ ลาภเนี่ยท่วมหัว ต่ออีกสักสองอีกชั่วสามชั่วก็ช่างเถอะ ยศมันจะขนาดไหน ล้นฟ้าก็ช่างเถอะกิเลสตัณหามันล้นหัวใจมันมีประโยชน์อะไร ที่พูดนี่ มันเห็นจริงอย่างนี้นะมันไม่ใช่พูดอย่างไม่เห็น ลูบๆคำๆต้นๆเดาๆนะ พูดถึงลาภเราก็มียศเราก็มีจะพ่อจะคุณเราก็ได้ อันนี้ไม่เคยพูดนะพูดเขานี่ละ มันไม่มีส่วนช่วยดอกขอโทษอันนี้ไม่ประมาทดอก พระเจ้าอยู่หัวท่านในพระราชทานให้ไม่ประมาทแต่ไม่มีส่วนช่วยทำให้กิเลสตัณหามันบกพร่อง จำเอาไว้ อย่าพากันตื่น มีตะกีซาโลมานะคาตันตาตะโจเท่านี้ละอันนี้ละเป็นธรรม ครูบาอาจารย์นักปราชญ์บัณฑิตอรหัตอรหันต์ท่านเดินทางนี้ ท่านไม่เดินทางนี้ไม่มีทางที่จะเดินไป เดินมีทางที่จะเดินไปก็เดินเข้าดงกิเลสตัณหาทั้งนั้น ถ้าหากไม่เดินทางเกสาโลมานะคาทันตาตาโจไม่เดินในกองนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เดินในกองเกิดกองแก่กองตายไม่เดินในทางนี้ก็เดินไปในทางกองกิเลสตัณหา ยิ่งเดินมันก็ ขี้ตมยิ่งไปคุกคีมัน เดินคุกคีขนาดไหนมันก็เท้ามันก็ยิ่งเปื้อนใช่ไหมล่ะยิ่งหนาแต่ขี้ตมเพิ่มขึ้นใจของเราเหมือนกันเดินไปในเรื่องตัณหาคุกคีมากเท่าไหร่แล้วมันจะเบาบางได้ไหม ในที่สุดมันก็หนาจริงก็ต้องไม่เห็นหัวใจเท่านั้นไม่เห็นจิตเห็นใจ พากันตื่นตัว พากันตื่นตัวในการเตือนเรา อย่าพากันใครก็สบายใครก็สบายใครก็สบายสบายดีแล้วสบายดีสบายดีแล้วสบายดี เมื่อสบายดีแล้วไปบิณฑบาตมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เรียบร้อย ไม่ต้องเอามาหุงมาต้ม มาถึงก็ขัดสมาธิว่าจมปฏิสังขายโย มันจะไม่สบายยังไง แต่พระศาสนาพุทธเจ้าไม่ได้หมายความสบายเพียงเท่านี้ ทุโขวิเวโก จิตวิเวก จิตไม่ออกไปเกี่ยวข้องเรื่องโลกเรื่องสงสารนี่อันนี้เข้าถึงจิตวิเวก มันเป็นสุข มันไม่ใช่สุขเพราะไปบิณฑบาตมาเต็มบาตร เข้มแข็งพากันจริงจังพากันเด็ดเดี่ยว อย่าพากันโลเล โลเลแล้วมันจะเละเทะ นั่นเข้ากลายเป็นลิงเป็นข้างไปแล้วใจนั่นมันเป็นลิง กองกิเลสตัณหากองรูปกองเสียงกองในกลิ่นกองลาภกองยศอยู่ตรงไหนแล่นไปหานั่นก็โดดไป ตรงนั่นก็โดดไปตรงนี้นั่นลิงเป็นอย่างนั้น แล้วจะเอาอะไรเป็นพระ เอาโกนผม แล้วก็ผ้าย้อมฝาดอันนี้เราเป็นพระ ไม่น่าจะพอใจเพียงเท่านี้ <coughs> หลวงตา ตามไม่บ้านตาดนะพวกเราก็รู้จักกันอยู่ นี่เพิ่นมีโครงการ ท่านมีโครงการที่จะ รวบรวมทองคำรวบรวมเงินดอลลาร์ เอาไปเป็นเงินสำรอง เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่าทองคำจะเป็นทองคำคงคลัง หรืออะไรที่อันนี้เราก็พูดไปถูก จึงว่าโครงการของครูบาอาจารย์ให้คิดว่าเป็นโครงการของเรา ถ้าหากว่าเราพอมีที่จะกำลังอะไรที่จะไปสนับสนุนโครงการ เป็นการแบ่งเบาภาระครูบาอาจารย์ให้ก็ให้พากันคิดแต่ไม่ใช่ว่าถึงก็ว่าจะแสดง ออกจนกระทั่งขาดความงดงามในความเป็นพระกรรมฐานของเรา แล่นจึงทางใครๆก็ว่าผ้าสบงจีวรปลิวแล่นหาดอลลาร์อันนั้นบ่เอาเด้อ หากว่าไม่แล่นเป็นอย่างนั้นจะไม่อยากจะเฉยซะเลยอันนั้นก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ จึงว่าคิด แล้วก็ทีนี้พากันสนับสนุนตามกำลังที่เราจะ ตามพอดีกับกำลัง พอดีกับกำลังของเรา อะไรทำอย่างสมถะทำอะไรทำอย่างพระธรรมไม่เสียหาย ทำอะไรทำให้ปล่อยให้ความโลภความอยาก ผลักดันดึงฉุดลากให้เราทำการกระทำอันนั้นถึงจะได้มากแต่ผิด ความอยาก อย่าให้ได้เพราะความอยากอย่าให้เกิดขึ้นเพราะความอยาก จะเกิดขึ้นจะมีขึ้นหรือจะได้น้อยได้มากให้ขึ้นอยู่กับความเป็น ความชอบธรรม จึงว่าให้พากันคิดสนับสนุนโครงการหลวงตา ตามกำลังของเรา มีแค่ไหนเพียงไรให้สนับสนุนตามกำลังของเราที่มีอยู่นั้น ถ้าหากว่าสะดวกพอที่จะเป็นไปได้ ถ้าหากว่ามันหนักเราไม่สะดวกอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของเราที่ ไม่สะดวกก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่บอกกันไว้ให้ทราบ ไม่ใช่เกณฑ์กันนะไม่ใช่บอกมันเป็นบอกบุญหาสตุ้งสตังนะอันนี้ให้ทราบกันไว้บอกกล่าวกันแล้วคิดว่าโครงการอันนี้ก็จะรู้ทั่วถึงกันอยู่ ว่าหลังจากออกพรรษาแล้วถ้าหากว่าไม่มีปัญหาอะไร ก็จะ เรื่อยก็จะไปร่วมสนับสนุนโครงการ หลวงตา ก็เรียกว่าเคยไปกราบสนับสนุนท่านครั้งหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้เราทำคราวนั้นมันทำอย่างที่เรียกว่า คิดว่าจะทำมาคิดว่าจะ ไปก็ไปทันที จึงว่าคราวนี้นี่ ก็เรียกว่าคิดไว้แล้วตั้งแต่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี่ ออกพรรษาแล้วสะดวกวันไหนวันนั้นล่ะในช่วงนี้นี่ บางทีก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่า มีการทอดพระป่ากันมากอยู่ ที่วัดป่าบรรดา ให้ท่านได้พักผ่อนบ้าง อันนี้ก็ช่วยชาติ คำว่าช่วยชาติไม่ได้ใครๆก็ว่าไม่ใช่ว่าจะหาเงินหาทองไปช่วยชาติ อันนั้น อย่างนั้นอย่างเดียว ทำเราเป็นพระกรรมฐานที่สมบูรณ์แบบนั่นก็เป็นการช่วยชาติ ทำเราให้เป็นพระกรรมฐานสมบูรณ์แบบ เป็นการช่วยชาติที่ถูกต้องตลอดกาล อยู่ในสภาพวิกฤต ทางเศรษฐกิจหรืออยู่ในสภาพที่เศรษฐกิจ ฟู ความเป็นพระกรรมฐาน ที่สมบูรณ์ มีความงดงามตลอดกาล เศรษฐกิจ จะฟูสักขนาดไหนพระกรรมฐานก็ไม่ฟูไปด้วย ในเมื่อเศรษฐกิจ ซบเซา พระกรรมฐานที่ไม่ฟูก็เศรษฐกิจฟูพระกรรมฐานก็ไม่ วิกฤต ทำไมจึงไม่วิกฤตเล่าก็เพราะไม่ได้ขึ้นมันจะไปลงยังไง บวชเป็นพระกรรมฐานทั้งทีปล่อยให้ใจของเราของเจ้าของขึ้น ฟูไปเพราะเศรษฐกิจฟูปล่อยให้ใจของเจ้าของล่มจมไปเพราะ เศรษฐกิจล่มจม กรรมฐานไม่มีศักดิ์ศรี ถ้าเป็นงั้นเสียศักดิ์ศรีนะจะบอกให้ เหล่านี้มันชัด ในเมื่อมันชัดแล้ว เราจะไปวิตกกังวล จะต้องเอาอันนั้นมาคุ้มครองเอาอันโน้นมาคุ้มครองไม่ต้อง ความดีของเรา นี่คุ้มครองเราดีที่สุด ความดีคืออะไร นี่ การกระทำทางกายก็ดีการกระทำทางวาจาก็ดีการกระทำทางจิตใจของเราก็ดี การกระทำทางกายเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและเบียดเบียนผู้อื่นไม่มี เบียดเบียนตนและเบียดเบียนสัตว์อื่นไม่มี การกระทำทางคำพูดก็เหมือนกัน จะพูดเพื่อเบียดเบียนตนกระทบเสียดสี พูดเพื่อการกระทบเสียดสีบุคคลอื่นไม่มี ความคิดก็เช่นเดียวกัน คิดในทางที่เป็นประโยชน์แก่ตน แต่ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์แก่ตนทางที่เป็นประโยชน์ และคิดในทางที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ในเมื่อ ทางกายทางวาจาทางใจ นี่ เป็นไปในทางสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์แก่ตนและสังคมไปโลก ปัจจุบันจะต้องมั่นคงอยู่ในจุดนี้ เรียกว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไม่ต้องเอาอะไรมาคุ้มครองไม่ต้องเอาอะไรมาปกป้องไม่ต้องเอาอะไรมารักษา ความดีของเราที่เราบำเพ็ญความดีของเราที่ปฏิบัตินั้นคุ้มครองรักษาเราเอง คำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าคอยดูแลรักษาใคร ธัมมังสรณังคัจฉามิไม่ใช่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคอยดูแลรักษาใคร พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ถึงจะเป็นอรหัตอรหันต์สิ้นเกศฤทธาและเดชว่ามาแค่ไหนเพียงไรก็ช่าง ไม่ใช่จะเอาฤทธิ์นั่นมาคุ้มครองสัตว์โลก พร้อมที่จะให้เป็นไปตามกฎของกรรม อุเบกขาธรรม อยู่ในอุเบกขาธรรมตลอด ถ้าหากว่าเมตตาธรรมคือการสงเคราะห์แนะนำตักเตือนบอกกล่าว ที่ต้องช่องทางไปในทางที่ดีที่งาม แล้วก็ที่ช่องทางในทางที่ไม่ถูกต้องให้ เลิกละในสิ่งนั้นๆหนทางนั้นอย่าเดินเดินมาแล้วมันอันตราย นี่พูดถึงเมตตาเมตตาในลักษณะนี้ ไม่ใช่เมตตาลักษณะไปหาปกป้องไปป้องไป ป้องกันอะไร ไอ้นั้นมันไม่ใช่เป็นธรรมหรอกมันเป็นเรื่องของ โลกทั่วไป พุทธังสรณังคัจฉามิพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้า ทรงตรัสสอนอย่างไรก็เอาอันนั้นมาเป็นแบบฉบับ พระพุทธเจ้าชี้เส้นทาง สอนบอกให้เดินทางไหนก็เดินทางนั้น นี่พึ่งพระพุทธเจ้า พึ่งในลักษณะนี้ พึ่งคุณพระพุทธเจ้า หรือพึ่งพระไว้เลย พระพุทธเจ้าเรียกว่าคุณพระพุทธเจ้า พึ่งโดยการน้อมมาเป็นอารมณ์ของใจ น้อมเอามาเป็นอารมณ์ของใจใจของเราอยู่กับอารมณ์คือคุณพระพุทธเจ้า อันนี้ทำให้ใจของเรามีความอบอุ่น ใจของเรามีความอบอุ่น ใจของเรามีความ มีความสุข ไม่มีความสับสน หรือไม่มีความกังวลหวาดวิตกอะไร อันนี้ก็ทำให้ มีความอบอุ่นในจิตในใจ คำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ นี่ ในขณะที่บำเพ็ญจิตภาวนา ใจสงบรวมเข้าหา คุณของพระพุทธเจ้า ใจสงบรวมเข้าหา ธรรมะคือคุณพระพุทธเจ้า ธรรมะคือคุณพระพุทธเจ้านั้น จะให้ความร่มเย็นเป็นสุขให้ความอบอุ่น ไม่มีอะไรที่จะเปรียบ ท่านจึงว่าพุทธังธัมมังสังฆัง รัตนะทั้งสามนี้ต่างกันแต่คำพูดเท่านั้น ความจริงก็อันเดียวกันนั่นเองไม่ได้แตกต่างอะไรกัน จึงว่าพึ่งพระพุทธเจ้าพึ่งพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะมา ตามดูแลป้องกันอันตรายให้แก่เรา มีแต่เราเท่านั้นจะดูแลป้องกันเราเสมอ พระพุทธเจ้าท่านสอนความดีสอนความดี สอนให้มั่นคงอยู่ในความดีอันนี้ก็คือป้องกันความไม่ดีนั่นเอง เป็นการป้องกัน ที่ถูกต้อง ในเมื่อโลกพากันมั่นคงอยู่ในความดีมั่นคงอยู่ในความดี โลกก็มีแต่ความเอื้ออารีโลกก็มีแต่ความเมตตาสงสารกันและกัน ที่จะเบียดเบียนทำร้ายทลาย ให้เจ็บให้ปวดหรือว่าให้เป็นภัยเป็นอันตรายไม่มี จึงว่าพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าจึงเป็นที่พึ่งให้ความร่มเย็นแก่โลกได้จริง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ให้ความร่มเย็นแก่โลกในเมื่อโลกพากันประพฤติปฏิบัติตาม พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สังฆังสรณังคัจฉามิพระสงฆ์สาว